ก็รู้จักกับพี่เขามานานแล้วครับ
ตอนปีหนึ่งอะค่ะ
สนิทกัน
ก็พี่เขาเข้ามาชวนหนู หนูก็เลยตอบตกลงไป พอพี่คนที่หนูชอบอะค่ะ มาชวนหนูก็เลยบอกเขาไปว่าไม่ว่าง
วันนั้นอยากพักพอดีก็เลยปฏิเสธไปก่อน แต่ว่าสุดท้ายมันไม่มีคนก็เลยต้องไปช่วยพี่เขาอยู่ดี
อยากออกกองก็เลยมาค่ะ
ก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะตัดสินใจแบบนั้น
อืม ก่อนเหตุการณ์วันนั้น คือนินก็เห็นว่าพี่เขานั่งอยู่คนเดียวค่ะ แล้วแบบพี่เขากำลังร้องไห้อะ
เออคืออยากเป็น art di แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี
ปกติก็ชอบใช้ให้หาของ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าแบบงานมันไฟไหม้อะพี่
คือพอเลิกกองอะครับ ก็พี่เขาก็เดินออกไปคนเดียวเห็นสีหน้าเขาเครียดๆพอเขตรู้ตัวอีกทีพี่เขาก็หล่นลงมาแล้ว แป๊บนึงนะ
อะคืออันนี้เราได้จริงๆใช่ไหมคะ คือนินก็ไม่รู้นะว่าภาคฟิล์มเขามีระบบการจัดการยังไง คือนี่เห็นว่าของที่เขามีให้ใช้มันไม่พอค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ก็มีตั้งสามสิบกว่าคนด้วย
ถ้าจะไม่ให้เครียดไม่ให้ depress ก็ก็คงยาก ดูสภาพแวดล้อมดิ พี่ๆเขาได้รับสวัสดิการอะไรกันบ้างอะ
คือนินเป็นห่วงพี่ๆภาคฟิล์มทุกคนเลยนะคะ อยากให้พี่ๆทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วย
Cut ดีมากดีมากมึงขอบคุณมาก พักได้เลยนะ
อืม เออ เนยเรื่องที่มึงเขียนนะเรื่องจริงปะ
โอ้ยไม่จริงสักเรื่องอะกูตุ้งมาหมดเลย จริง ๆ เขา happy ทุกคนเลย
เออ แม่งยังจัดต้นคริสต์มาสสุด festive กันอยู่เลย เรื่องอะไรแบบนั้นไม่มีหรอกมึง อีเนยมันก็แค่แต่งเรื่องมาขำๆ
มึง กูว่ามันยังไม่สมจริงว่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้เราอยู่กันที่คณะนิเทศศาสตร์นั่นเอง และวันนี้ค่ะ เนยก็ขอขออีกอันหนึ่งนะขออีกทีหนึ่งและวันนี้เนยก็จะพาทุกท่านไปพบกับเพื่อนๆที่คณะของเนยกันค่ะ
มึงมึงเอาใหม่ เดี๋ยวครูก็หาว่าเหมือนละคร
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่คณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และวันนี้เนยจะพาทุกท่านไปพบกับเพื่อนๆของเนยที่คณะนี้กัน
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
I love you
โอ้
เอ้ยมึง
อ่ะกลับกันหมดแล้วแหม
นี่ยังไม่คืนตังค์กู
โอ้
เมมอยู่ไหนอะเดี๋ยวโหลดเลย
เอา
และวันนี้เนยจะพาทุกคนไปพบกับยังยังและวันนี้เนยจะพาทุกท่านไปพบกับเพื่อนของเนยที่คณะนี้กันค่ะ
มึงมึงเอาใหม่ เดี๋ยวครูก็หาว่าเหมือนละครอีก
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่คณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้ววัน และวันนี้เนยจะพาทุกท่าน
เฮ้ยเนยเป็นไรอ่ะ
I I love you I
โอ้
โอ้ยโอ้ยกล้องเฮ้ยไอ้บ้า
เฮ้ย
เลย
กูว่ามันแปลกๆนะ
มากไปแล้ว
เดี๋ยวมึงลองดูใหม่
แล้ววัน และวันนี้เนยจะพาทุกท่าน
เฮ้ยเนยเป็นไรอ่ะ
I I love you I โอ้ยโอ้ยกล้องเฮ้ยไอ้ เชี่ยจริง
มึงว่าน่าจะของจริงแล้วล่ะ
เฮ้ย
มึงสนุกมากป่ะไอ้สัส
ใครส่งมาวะ เชี่ยมีรูปด้วยอะ
มึงมึงมีโรคจิตบุกเข้ามาในมอ ไม่รู้ตอนนี้คนอื่นเป็นยังไงบ้าง
เชี่ยน้องบอสอะไอ้เฮียกูต้องไปช่วยน้องอะ เฮีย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 
เนย อีเนยรอกูด้วย เนยมันมืดเปิดไฟก่อน อีเนย
อีดอกว่าแล้วไอ้เหี้ยจะตบให้
สมหน้าแกล้งคนอื่นเขาไปเยอะ
อีดอก
อ้าว ลูกปืนอะไม่ได้ถูกบีบหรอ
บีบแล้วมันไปขี้แต่มันหายไปไม่รู้
อ่าโอเคโอเคก็เลยเล่นสองคนเลย
อืม
เดี๋ยวต้องกลับแล้วพอดีแม่โทรตาม
เดี๋ยวพวกเราก็กลับด้วยเจอกันลูก
อืมบ๊ายบายลูก
ว่าแต่ คืนตังค์ด้วยนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวกูไปหาลูกปืนก่อนเดี๋ยวมันงอนกู
เออเจอกันมึง
บายมึง
บาย
รายการ
บอสกลับไง
อีบอสกูไม่นึกเลยนะมึงเนี่ย
ลูกปืน อีลูกปืน ขี้เสร็จยัง เฮ้ยลูกปืนเฮ้ยมึงเป็นอะไรปะเนี่ยมึงมึงตายแล้วเหรอลูกปืนตายจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยลูกปืนเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงอย่ามาตอแหลกูลูกปืนมึงตายจริงปะเนี่ยลูกปืนลูกปืนตื่นดิตื่นดิไอ้เหี้ยทำไงดีวะลูกปืนเฮ้ยลูกปืนตื่นตื่นตื่น ลูกปืน ช่วยด้วยค่ะกระเทยโดนแทงค่ะ พี่บอล เฮ้ย ต่อ
อีเนย อีหน้าด้าน
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
กูทำอะไรให้มึง
มึงมาเอยู่คนทับกูไงอีควายโดยเฉพาะปอมอะ
กูเดี๋ยวก่อน ไอ้เหี้ย
ปอมผัวกู
ต่อยกู
มึงแย่งผัวกู
ปล่อย
ใจเย็นใจเย็นก่อน
กูไม่
Cut สองคนเนี้ยดีแล้วแต่ ปอมเล่นไม่ได้เลยอ่ะแบบ เราขออารมณ์ ดีกว่านี้ขอขอกว่านี้ นะอีก take หนึ่ง โอเคครับ action ครับ
กูดิวก่อนมึง
ปอมผัวกู
ไม่ใช่อ่ะ
มึงแย่งผัวกู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
Cut ขออีกทีหนึ่งนะ เร็วๆเลย โอเคนะ action
ปอมผัวกู
ปล่อยกู
มึงแย่งผัวกู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
Cut ขออีกทีหนึ่งนะ เร็วๆเร็วๆเลย
ปอมผัวกู
ปล่อย
มึงแย่งผัวกู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ปล่อย
Cut พี่บอกว่าขออารมณ์เยอะกว่านี้
ปอมผัวกู
ปล่อย
มึงแย่งผัวกู
กูไม่ได้ทำ
เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
Cut
ปอมผัวกู
ไม่ใช่อ่ะ
มึงแย่งผัวกู
มึงปล่อย
เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
โอ้ย cut
โอ้ยเฮีย
Ooh, yeah, yeah. Mm, yeah. Psycho. Don't look back 그렇게 우리답게 가보자. 난 온몸으로 널 느끼고 있어. Everything will be okay. You got me feeling like a psycho, psycho. 우리 보고 말해 자꾸 자꾸. 다시 한번 더.